เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมสัตว์ถึงทำอะไรแปลกๆ ที่ดูเหมือนจะไม่เป็นประโยชน์กับตัวเอง วันนี้ KaenNungSue จะมาสรุปหนังสือ ยีนเห็นแก่ตัวของริชาร์ด ดอว์กิน ที่จะเปลี่ยนมุมมองคุณไปตลอดกาลครับ ปัญหาคือเรามักมองวิวัฒนาการในมุมมองของสิ่งมีชีวิต แต่ดอว์กินบอกว่าจริงๆ แล้วหน่วยที่สำคัญคือ ยีน ครับ ยีนคือหน่วยคัดเลือกหลัก สิ่งมีชีวิตเป็นแค่เครื่องจักรที่ยีนใช้เพื่อแพร่กระจายตัวเองเท่านั้นครับ ยีนจะเห็นแก่ตัว พยายามเพิ่มจำนวนตัวเองให้มากที่สุด แม้ว่าจะเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนั้นๆ ก็ตามครับ ความร่วมมือที่เราเห็นในธรรมชาติก็เกิดจากความเห็นแก่ตัวของยีนนี่แหละครับ อย่างผึ้งที่ยอมตายปกป้องรัง เพราะมันกำลังปกป้องยีนของตัวเองที่อยู่ในราชินีผึ้งครับ แนวคิดนี้เปลี่ยนมุมมองคุณเกี่ยวกับธรรมชาติยังไงบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ อย่าลืมกด like and follow เพจ KaenNungSue เพื่อไม่พลาดสรุปหนังสือดีๆ ที่จะช่วยเปิดโลกของคุณครับ